ไปดูนายกอีกคนหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักกทมนายอนุทินเดินทางมาเยี่ยมโรงเรียนอัสสัมชัญโดยมีผอ.โรงเรียนนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนผู้บริหารคณาจารย์นักเรียนและผู้ปกครองให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีได้ถ่ายรูปกับผู้บริหารก่อนแสดงความเคารพและวางดอกไม้ที่หน้าอนุสาวรีย์บาทหลวงเอมิลออกัสกลอมแบร์ผู้ก่อตั้งโรงเรียนอัสสัมชัญและเจษฎาจารย์
โอ้โห
แฟฮิแร ผู้แต่งหนังสือดรุณศึกษา
อืม
และเดินเข้าโรงเรียนผ่านซุ้มธงโรงเรียนจากนั้นทักทายนักเรียนในฐานะรุ่นพี่บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคักซึ่งนักเรียนหลายคนมาขอจับมือนายอนุทินจากนั้นก็นำพวงมาลัยไหว้อดีตผู้ผอ.และครูที่เคยสอนมาในอดีตนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ชาวอัสสัมทำให้พี่น้องนะฮะ
ครับ
จากนั้นก็ยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
เอา จะกรี๊ดทำไม
พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 9:05 น.นายกอนุทินได้กล่าวบนเวทีตอนหนึ่งถึงชีวิตในรั้วโรงเรียนอัสสัมชัญว่าตื่นเต้น แม้เจอคนเป็นหมื่นมาแล้วแต่ไม่ตื่นเต้นเท่ากับกลับมาที่อัสสัมชัญ
อืม
ยังกลัวครูและเล่าถึงวีรกรรมสมัยเรียนในชั้นของมาสเตอร์ไพโรจน์รัศมีมารีบอกว่าได้คณิตศาสตร์0 คะแนน แต่ตอนนั้นไม่ทำให้มีความต้องการเอาชนะสุดท้าย30 ปีก็แก้ได้และได้เรียนวิศวะจนจบนอกจากนี้ยังได้แรงบันดาลใจจากโรงเรียนนี้ในการเรียนภาษาอังกฤษซึ่งตอนแรกไม่ได้สนใจแต่ระหว่างเรียนได้ลองกดปุ่มต่างๆบนโต๊ะทำให้เกิดจินตนาการสมมุติว่าเป็นนักบินวันนี้เลยเป็นนักบินขับเครื่องบินทำประโยชน์ให้ประเทศชาติส่งมอบอวัยวะสำคัญให้แก่ประชาชนส่วนมาสเตอร์ พนาเวศหลายรัฐเขาบอกว่าผูกพันที่สุดเปรียบเสมือนผู้มีพระคุณสูงสุดพอได้49คะแนนมาสเตอร์ก็ปัดให้เป็น51ด้วยความเมตตาเรียกแม่มาบอกให้เคี่ยวเข็ญให้มากกว่านี้ถ้าปล่อยไปแบบนี้เป็นโจรแน่นอนโรงเรียนอัสสัมชัญบ่มเพาะให้พวกเราเป็นผู้คนที่เติบโตมั่นคงเป็นคนดีนักเรียนอัสสัมชัญทำให้เราเกิดความการเรียนในที่เนี้ยทำให้เรามีความละอายและเกรงกลัวต่อการทำชั่วทำความผิดทำไม่ดีนายกอนุทินบอกว่าสิ่งที่พวกเราทุกคนเป็นคนและเด็บดีเติบโตมาได้อย่างมั่นคงที่สำคัญที่สุดคือการที่ได้โตที่อัสสัมชัญ เราเกรงกลัวละอายต่อการทำชั่วทำผิดทำไม่ดีการปลูกฝังของอัสสัมชัญตั้งแต่เข้าป.1 มาสายไม่ได้ถ้ามาสายจะต้องถูกตี
อืม
ขอให้น้องจำไว้เลยว่าอีก10 ปีข้างหน้าเราจะมานั่งนึกว่าเราโชคดีมากที่ได้มาร้องเพลงชาติที่โรงเรียนอัสสัมชัญตอนเย็นวันศุกร์ได้ร้องเพลงสดุดีมหาราชาเราปลูกฝังกันแบบนี้มาเป็นเวลา10 ปีเราภูมิใจในสถาบันของเรานอกจากนี้นักเรียนอัสสัมชัญลายมือสวยอ่านได้ทุกคน รุ่นของตัวเองนั้นใช้ปากกาคอแร้งลากเส้นขึ้นบางเส้นลงต้องหนาถ้าทำไม่ได้ต้องคัดเป็นเล่มเรามีความละเอียดลึกซึ้งระมัดระวังถูกปลูกฝังจนเป็นนิสัยทุกวันนี้ดีใจอยู่ในกระทรวงหรือในทำเนียบลูกน้องมักจะเดินมาบอกว่าลายมือท่านอ่านสวยงามมากบอกว่าผมมาจากอัสสัมชัญ
นี่
นายกบอกว่าเรารู้ต่อเมื่อเราหลุดจากรั้วโรงเรียนไปแล้วเราเล่นดนตรีได้อย่างมีวินัยมีวิชาความรู้นำพาเราไปสู่อนาคตที่ดีเมื่อจบไปแล้วเจออัสสัมชัญรุ่นพี่รุ่นน้องเราเหมือนเกตเวย์ถูกเปิดออกจากง่ายจากยากก็เป็นง่ายจากหนักก็เป็นเบาความใกล้ชิดเกิดขึ้นเราหนุนซึ่งกันและกันเราเข้าข้างอัสสัมชัญกันเสมอเมื่อเรากลับมาที่แห่งนี้เราก็ยินดีปรีดาทุกวันนี้กลางคืนนานๆยังฝันว่าถูกมาสเตอร์ตีตื่นขึ้นมาเหงื่อแตกท่วมตัวด้วยความกลัวมันถูกปลูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเวลาทำงานก็นึกว่าถ้าเราทำไม่ดีเราจะถูกตีทั้งหมดนั้นได้รับการเรียนรู้จากอัสสัมชัญนายกบอกว่าเราสามารถหาสิ่งที่เราไม่รู้ได้ทุกวันนี้เราไม่ต้องลอกการบ้านเพื่อนเราเปิด Google หรือ Chat Google หรือว่า Chat GPT ยิ่งเขียนออกมาก็เราก็จะได้เห็นว่าเราต้องเรียนรู้และเข้าใจให้มากขึ้นนะคะจากนั้นก็มีนักเรียนรุ่นปัจจุบันถามนายกว่าหากเป็นนายกต้องทำอย่างไร จะเป็นนายกต้องทำอย่างไร
อ่า
คุณอนุทินตอบว่าอยากเป็นนายกต้องเชื่อฟังพ่อแม่เคารพพ่อแม่และครูบาอาจารย์รักษาวินัยใฝ่รู้เราอยากเป็นอะไรตั้งเข็มไปทางนั้นทุ่มเทให้เต็มที่ก็จะประสบความสำเร็จไม่ยากเลยนายกได้มอบรูปภาพและผ้าพันคอรุ่น AC 98 จากศิษย์เก่ารุ่น AC 98 นายกได้เซ็นสมุดเยี่ยมโรงเรียนระบุข้อความว่าขอขอบพระคุณสมาคมอัสสัมชัญสำหรับเกียรติยศทุกสิ่งที่มอบให้กับผมซึ่งเป็นความภาคภูมิใจไปตลอดชีวิตแล้วก็ลงลายมือชื่อจากนั้นนายกก็เข้าไปที่ห้องจำลองการบินก่อนทดลองขับเครื่องบินซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่นายกใช้บินทำภารกิจหัวใจติดปีกนะคะแล้วก็ในระหว่างที่ทำการฝึกบินนั้นเนี่ยก็บินผาดโผนสร้างเสียงฮือฮากับนักเรียนและอาจารย์ด้วยแล้วก็เยี่ยมชมหอเกียรติยศศูนย์การเรียนรู้นะคะแล้วก็เยี่ยมนักเรียนชั้นม.ปลายและร่วมเป่าแซกโซโฟนกับวงดุริยางค์โรงเรียนอัสสัมชัญในเพลงสดุดีอัสสัมชัญและเพลง Star and Stripes Forever ได้ร่วมให้กำลังใจนักฟุตบอลโรงเรียนอัสสัมชัญที่จะเข้าแข่งขันจตุรมิตรนะคะซึ่งปีนี้อัสสัมเป็นเจ้าภาพแล้วก็คุณอนุทินนั้นเป็นศิษย์เก่าอัสสัมเลขประจำตัว 25684 รุ่น 98 เข้าเรียนปี 15 ตั้งแต่ชั้นประถมที่ 1 ถึงจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นนักดนตรีในวงดุริยางค์โรงเรียนอัสสัมชัญหรือ AC Band ได้รับเลือกให้เป็นอัสสัมนิกดีเด่นในโอกาสอัสสัมชัญครบรอบ 135 ปีเมื่อ 16 กุมภาพันธ์ปี 63 โรงเรียนอัสสัมชัญมีศิษย์เก่าที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้นะคะ 4 คนด้วยกันตั้งแต่พระยามโนมกรนิติธาดาหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชพันตรีควงอภัยวงศ์ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ล่าสุดคือนายอนุทินชาญวีรกูลซึ่งเป็นศิษย์เก่าอัสสัมชัญได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในรอบ 50 ปีค่ะ
ครับโอ้อนุทินนี่
5 ศิษย์เก่าอัสสัม
เลขรหัส ประจำตัวนักเรียน25ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
25อันนี้คือจำนวนของนักเรียนที่เป็นศิษย์เก่าของอัสสัมชัญไปแล้ว
ค่ะ
258 25684รุ่น98
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณ140 150ปี
ไปดูรูปเก่าๆไหมเนี่ยไทยรัฐ
ใช่ไหม มีอยู่
ออนไลน์ Facebook นี่อัสสัมชัญคอลเลจนะคะรูปคุณอนุทินกับแซกโซโฟนเด็กชาย
เด็กชายฮะ เด็กชายอนุทิน
อนุทิน กับนี่กับคุดแตรก็มีแซกก็มีนะ
เนี่ยครับ ฮะ
นี่แซกกับแซกกับแตร
นี่แซกโซโฟน ก็เป็นนักเรียนดูวงดุริยางค์ของอัสสัมชัญด้วยนะครับ
นั้นรุ่นแกมีแค่ว่าภาษาศรีธีรจิตติณัฐพลคชาธรทิพย์ พิชัยเมธีปรีชากุลอนุทินชาญวีรกุลประจงจนกิติกุล
อืม
<laughs> มีอันนี้จากหนังสือรุ่นนะคะเปิดภาพ
คุ้นๆกันทั้งนั้น
นี่ก็เป็น เรื่องของคุณอนุทิน
กับ
เรามีบางช่วงบางตอนไปฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยค่ะ
กับ
ขออนุญาตเรียนว่า เป็นสิ่งที่ ตื่นเต้น ถึงแม้ว่า เคยเจอคนเป็นหมื่นๆมากกว่านี้หลายเท่าตัวมาแล้วบนเวทีแต่ก็ไม่ตื่นเต้นเท่ากับ มาที่ โรงเรียนเก่า เพราะว่า ยังกลัวคุณครูอยู่ครับ ยังกลัวมาสเตอร์ยังกลัวมิสอยู่ จำได้ทุกคนนะครับตั้งแต่มาสเตอร์ไพโรจน์รัศมีมารี ในประเทศนี้ ไม่มีใคร มีความเก่งกาจเรื่องคณิตศาสตร์มากเท่าท่าน สมัยที่ ผมเรียนอยู่ แล้ว อยู่ในชั้นของท่าน ผมได้0 คะแนนครับ ผมแก้ algebra ไม่ได้เลยครับ ด้วยการวาง สูตรนะครับวางโจทย์ของท่าน แต่ว่า นั่นคือการที่ทำให้เรามีความต้องการที่เอาชนะ แล้วอีกสุดท้าย อีก 3-4 ปีก็ไปแก้ได้ครับแล้วก็ไปเรียนวิศวะได้จนจบนะครับมิสุดาพรเป็นครูป.1 ครับ เข้าโรงเรียนอัสสัมชัญวันแรกคุณฉลุยก็อยู่ห้องป.1 ขอ ห้องมิสุดาพร นะครับแล้วก็ได้รับ การฟูมฟักจากท่านมา ร้องห่มร้องไห้นะครับคิดถึงบ้าน ถึงเวลาก็ดูว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านได้ทีนะครับมิสุดาพรก็ ในช่วงนั้นสำหรับเด็กป.1 อายุ 5-6 ขวบ นะครับก็เป็นทั้ง ครูประจำชั้นเป็นทั้งแม่นะครับที่คอยดูแลนักเรียนผมเชื่อว่ามีโรงเรียนอัสสัมชัญที่เดียวเท่านั้นนะ ที่จะทำให้พวกลูกหลานทุกคนเนี่ยจำวันแรกที่เข้าจนถึงวันสุดท้ายที่เดินออกจากม.6 ไปด้วยประกาศนียบัตรด้วยดีโปรมาที่เราได้ออกไปเพราะว่าทุกวันที่อยู่เป็นวันที่ควรค่าแก่การทรงจำเป็นวันที่บ่มเพาะให้พวกเรา ตั้งใจ ที่จะมีอนาคตที่ดี
นะไม่หายสงสัยนะฮะ
ว่าทำไมกินดนตรี
<laughs> ใช่หายสงสัยเป็นดุริยางค์เก่า
ค่ะแต่ดุริยางค์ทุกโรงเรียนนี่เก่งหมดนะ
ใช่ใช่ใช่
วงดุริเราต้องส่งเสริมดุริยางค์นะส่งเสริมกีฬาและดนตรีนะไปพร้อมๆกับเรื่องการศึกษานะฮะ
ใช่ครับ เด็กมันจะมีศิลปะในหัวใจอะนะฮะพูด